พอเปิดเศรษฐกิจมีการค้าขายเครื่องบินก็มารถลาก็ใช้และราคาน้ำมันก็ยังสูงเพราะฉะนั้นคนไทยก็เลยใช้น้ำมันมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆครับ กรมธุรกิจพลังงานได้เปิดเผยภาพรวมการใช้น้ำมันเชื้อเพลิง สิบ เดือนแรกของปีนี้ก็คือมกราคมถึงตุลาคมนะครับปรากฏว่าใช้กันไปเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า ล้านลิตรต่อวันเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันในปีก่อนถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆครับโดยการใช้น้ำมันดีเซลเพิ่มขึ้นถึง สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ น้ำมันอากาศยานเชิงพาณิชย์อันนี้ก็สำหรับเครื่องบินเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ กว่าครับน้ำมันเตาเพิ่มขึ้น สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก๊าซ แอล พี จี เพิ่ม เจ็ดจุดแปด และ เอ็น จี วี เพิ่มขึ้น เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนกลุ่มเบนซินเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ที่ลดลงนะฮะคือน้ำมันก๊าซลดลงเกือบ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งภาพรวมในการใช้น้ำมันที่เพิ่มขึ้นก็เป็นผลมาจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐและก็บวกกับช่วงของวันหยุดยาวในช่วง สิบ เดือนแรกที่ผ่านมานะครับและมีวันหยุดพิเศษอีกต่างหากราคาน้ำมันที่ชะลอตัวลงและเศรษฐกิจที่ชะลอตัวด้วยนะครับทีนี้การใช้เพิ่มขึ้นของพลังงานในประเทศไทยนี่นะฮะทำให้ไทยต้องนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงช่วง สิบ เดือนแรก หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ล้านบาร์เรลต่อวันเพิ่มขึ้น สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับโดยเป็นการนำเข้าน้ำมันดิบถึง เก้าแสนสี่หมื่นห้าพัน กว่าบาร์เรลต่อวันอันนี้เพิ่มขึ้นถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็คิดเป็นมูลค่าถึง หนึ่งแสนเก้าพันสามร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาทต่อเดือนหรือว่ามูลค่าเนี่ยเราเพิ่มสูงขึ้นถึง เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ